เย่เย่
ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้โหไม่ได้ไลฟ์นานเนาะเออ
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อเทรดแสนง่ายนะคะสไตล์พีชี่
ด้วยสัจธรรมเนี่ย <laughs> เทศแสนง่ายด้วยสัจธรรมนะครับเนาะวันนี้
ขอเช็คเสียงก่อนนะคะ
เช็คเสียงก่อนนะครับ เช็คเสียงก่อนนะครับ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแชร์ Data การที่เรามาสอน private อีกแล้วนะคะ
สอนจบไปแล้วเนาะ
สอนจบไปแล้ว
จริงๆก็สอนหลายคนมากนะครับเนาะ
เนอะ
เออจริงๆก็สอนแบบ
โอเคเสียงชัดจ้ะ
โอเค ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่ง
ภาพชัดเสียงชัดนะจ๊ะ
สวย
กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาจ้ะ
สวยหล่อรวยกดสองสองสอง
<laughs> สวยหล่อรวยกดสองสองสองจัดไปเลยจ้า
เออ ใช่ ให้ดาวด้วยก็ดีครับ
<laughs>
เออเนาะ
โอเคขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อน
วันนี้ก็แบบเออมามาแบ่งปันเนาะเออเพราะว่าจริงๆก็
เนาะ
เราก็มีสอน private อยู่เรื่อยๆเนาะแต่บางทีเราก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มาไลฟ์แบ่งปันนะครับเนาะ
ใช่ใช่
เออวันนี้สอนจบเร็วสอนแบบไวมากประมาณสองชั่วโมง
เนาะ
จริงๆคือชั่วโมงเดียวก็เสร็จเนาะเออแต่ว่าเราก็กินนู่นนี่นั่นไปด้วยแล้วก็พูดคุย enjoy อะไรเงี้ยเออก็แบบ
แล้วก็พูดคุยกัน enjoy กันไปอะไรเงี้ย ก็แบบว่าพี่ที่มาโรงเรียน private มีคำถามอะไรหรือข้อสงสัยเงี้ย ก็คือถามส่วนตัวกับเราได้เลย อันนี้ private ก็จะดีตรงนี้นะทุกคน คือแบบว่าสอบถามได้เต็มที่นะคะ
ใช่
แล้วก็วันนี้เราก็ลองถามพี่เขาดูเนาะว่าแบบมาเรียนวันเนี้ย private อะทำไมถึงตัดสินใจมาลงเรียน ตอนแรกพี่เขาก็บอกว่าเขาอะจะเลิกเทรดแล้วนะ
เออ
เขาจะเลิกเทรดแล้วเพราะรู้สึกว่าเทรดไปก็แบบเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียสุดท้ายพอพอมาดูก็เหมือนแบบจะไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยก็รู้สึกท้ออะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยมามาเห็นฟีดของพวกเราเนาะ
อืม
ที่แบบว่าสอนเทรดอะไรเงี้ย พี่เขารู้สึกว่า เอ้ย ดูมีแบบ energy ของความสุขเทรดแบบง่ายๆ แล้วก็น้องเขาก็มีความสุข เอ้ยเราอยากได้แบบว่า feeling เนี้ยในการที่แบบจะจะทำสิ่งนี้อ่ะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันก็ยังจะเลิกเทรดแต่ก็ยังมีติดในใจว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าทำให้เขาแบบเขายังรู้สึกว่ามีสิ่งที่จะแบบที่มันจะ
ง่ายๆเนาะ
ง่ายกว่านี้ในการเทรดแล้วก็เบาสบายกว่านี้จนเขามาเจอ
เออ
Data ของการแบบที่เราไลฟ์แล้วก็แบบว่าสอนวิธีง่ายๆ แล้วก็เบาสบายแล้วพี่เขาก็เห็น energy ที่เราแบบมีความสุขเทรดแล้วก็เทรดได้แบบวิธีง่ายๆ เขาก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าจะลง private ตอนแรกพี่เขาจะลงออนไลน์เนาะ
ใช่ใช่
เออตอนแรกพี่เขาอะสอบถามจะลงออนไลน์แล้วพี่เขาก็หายไปสักพักสักวันสองวันพี่เขาก็กลับมาแบบตัดสินใจว่างั้นพี่ขอลง private ดีกว่า
ใช่
เออเราก็เลยมาถามว่าทำไมพี่ถึงตัดสินใจลง private คือเขาก็บอกว่าอยากแบบมารับ energy ความสุขแล้วก็รู้สึกว่าการลง
อืม
private อ่ะเขาเขาจะได้แบบว่าสอบถามแล้วก็ได้มาแบบพูดคุยกันกับเราได้เต็มที่กว่า
ใช่สวัสดีครับพี่นัทสายเสก
เยสวัสดีค่ะ
ผู้มั่งคั่งและรวยมากนะครับ
อืม
<laughs> นี่ไงพี่นัทไงพี่นัทมาพอดีเลย
พี่พี่นัทก็เพิ่งสอบถามมาเนาะว่าจะลงเรียนอันนี้ก็เลย
ใช่ เราเคยเราเคยเจอกันแล้วเนาะพี่นัทน่ารักมากนะครับเนาะทุกอย่างทำได้เสมอนี่ปิ่นนี่ก็คือไม่เคยเทรดเลยนะ
อ๋อเนอะ ใช่ วันนี้นะคะ ปิ่นได้กำไรไปสองร้อยยี่สิบห้าเหรียญแล้วนะ
โอ้โห ปิ่นนะไม่เคยเทรดเลยเนาะเออแล้วพอแบบมาเรียนแชร์ชิ
เออไม่ใช่ เรียน เรียนเรียนรอบสด ตอนนั้นเรียนรอบที่เขาสอนสดแบบเป็นกลุ่มอะครั้งแรกที่เราเปิดสอนรอบสดเป็นกลุ่มครั้งแรกนะคะ ปิ่นก็ลองตั้งใจฟังดูเพราะว่าเห็น Data เขามาสักพักแล้วว่า เทรดแบบวิธีแท่งเทียนดูง่ายๆสบายๆ เราก็เลยแบบ เออ เริ่มมี inspire อยากทำเอง เพราะปกติอะก่อนหน้าเนี้ย เราก็ไม่เคยคิดจะเทรดหรือแบบเรียนเทรดเพราะเราขี้เกียจมานั่งแบบว่าวิเคราะห์กราฟอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย เออพอมันมีเขาตกผลึกวิธีง่ายๆของเขาในเรื่องแท่งเทียนใช่ไหมการวิธีดูแท่งเทียนอะไรเงี้ย เราก็เลยเริ่มมี inspire ที่แบบเอ้ยถ้ามันถ้ามันดูง่ายๆสบายๆไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะเงี้ยฉันฉันน่าจะทำได้นะก็เลยแบบลองตัดสินใจนั่งฟังเขาที่เขาสอนรอบสดเป็นกลุ่มตอนนั้นนะคะ แล้วก็เข้าใจเลย แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือ เออลองเทรดใน demo ฝึกใน demo ก่อน เออฝึกใน demo แล้วก็ลองเทรดมาเดือนหนึ่ง แล้วก็แบบได้กำไรมาตลอดแล้วก็เออ
แล้วก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นเนาะก็คือแบบว่าอัปเกรดอัปเกรด
มีแต่ดีขึ้นใช่ใช่อัปเกรดไปเรื่อยๆ
เออ
ตอนนี้ก็คือเทรดเทรดจริงแล้วก็ทำกำไรได้แบบ เสถียรเบาเบาสบายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นคือขนาดวันเนี้ยเออวันเนี้ย่พี่พี่พี่แมวปะ
ใช พี่แมวพี่แมวที่มาลงเรียน private นะคะ
พี่แมวที่มาเนาะก็คือแบบว่าเออพี่ก็แบบ
อืม
พี่ก็มาเรียนเนาะ
ใช่ใช่
เออแล้วเขาก็แบบว่าแล้วเราก็นั่งนั่งสอนกันอะคือแบบประมาณชั่วโมงเดียวเองนะ
เออชั่วโมงกว่าตีไปก็ถ้าเต็มที่ก็สองชั่วโมงอะ
สองชั่วโมง ใช่คือแบบพี่เขาบอกว่าโอ้โหได้ความรู้เยอะมากกระจ่างมากแล้วก็ง่ายสบายมากแล้วก็
ใช่แล้ว แล้วพี่เขาก็รู้สึกมั่นใจในการที่จะออกไม้เทรดมากขึ้นด้วยจากก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าการเทรดคือการพนันเนาะ
เออ เออณตอนนู้นอะไรเงี้ยเออ
เออความความรู้สึกเขาณตอนที่เขายังไม่มารู้จักวิธีของเรา
ใช่ก็สัมภาษณ์พี่สัมภาษณ์พี่แมวไปแล้วเดี๋ยวจะเอา
เออ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดู
เดี๋ยวคลิปลงให้ดูนะครับเนาะเออเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่แมวไปแล้วแต่พี่แมวน่ารักมากเลยคือแบบว่าคีย์สำคัญของพี่แมวเลยคือแบบว่าอยากมีความสุข
เนอะเออ ใช่
ในการเทรดเพราะว่าตอนนี้ที่เทรดอยู่อะรู้สึกเครียด แกบอกเลยว่ารู้สึกรู้สึกเครียดแล้วก็
อืม
มันแล้วแล้วพี่แมวก็คือทำทำอาชีพของตัวเองด้วยใช่ไหมสอนสอนหนังสือเนาะสอนพิเศษ
อืม สอนสอนหนังสือสอนพิเศษ
เออสอนพิเศษแล้วพี่แมวบอกว่า สอนไปแล้วพอเข้าออเดอร์ก็กังวลกะไอ้ไม้ที่เข้าก็ไม่มีความสุขเครียดอีกสอนก็
ใช่ใช่
สอนหนังสือก็ไม่ไม่ enjoy อ่ะคือแกบอกว่าเออทำไมชีวิตจะต้องมานั่ง
เออ เพราะเพราะแบบพะวงว่าแบบไม้ที่เข้าอ่ะมันจะมันจะยังไงวะจะ ได้กำไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออทำไมชีวิตจะต้องมานั่งมานั่งเครียดแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเออก็เลยแกก็เลยว่าจะเลิกเนาะแล้วก็พอมาเจอเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่ใช่
เออพี่แมวเลยตัดสินใจที่มาเรียนเนาะแล้วก็แล้วแล้วพอวันนี้พี่แมวได้ได้มาเรียนส่วนตัวเนาะเออเราก็แล้วเราก็คุยกัน
ใช่ใช่
สอนพอสอนไปปุ๊บพี่แมวบอกกระจ่างรู้ทุกอย่างโอ้แบบ
อืมเพราะแกแบบเข้าใจมากเลยเพราะก่อนหน้าเนี้ยแกเทรดโดยวิธีการที่แบบใช้ใช้เดา
เข้าใจหมดเลยก็บอก เออใช่
เดาว่าเอ้ยมันคงจะไปทางเนี้ยแต่แต่การเดาอ่ะมันก็มีทั้งแบบว่าได้แล้วไม่ได้แล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ได้ซะส่วนใหญ่แล้วแกก็จะรู้สึกแบบไม่
ใช่
happy ไม่ enjoy ในการที่จะแบบเข้าไม้อะไรเงี้ยแต่พอไม่ได้มารู้วิธีของเราใช่ปะการวิธีการดูแท่งเทียนแกก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันแบบ
แค่นี้เอง
มันมันมันได้ได้ได้วิธีที่แบบง่ายที่แกถามหาด้วย แล้วก็แบบว่ารู้สึก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกแบบว่า เข้าไม้ โดยโดยมั่นใจแล้วก็สบายใจว่า
มั่นใจขึ้น ใช่
เออมันไม่ต้องเดาอ่ะเออมันไม่ต้องเดาแล้วอ่ะอืม
ใช่ใช่คือแบบว่ามั่นใจในในจังหวะที่จะกดเข้าเนาะเออ่แล้วก็คือแบบวางใจได้แล้วก็บริหารเงินได้ใช่ป่ะเออรู้ว่ารู้ว่าต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมั่นมันง่ายมากๆแล้วก็แบบว่าเออ
ใช happy มีความสุข ใช่ ใช อืม
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดูแล้วกันเพราะพี่แมวพูดพูดดีมากครับน่ารักมาก
เนอะเออ พี่แมวพูดดีมากแล้วแกก็บอกว่า key ของแกก็คือเนี่ยเบาสบายมีความสุขในการเทรดแล้วก็ได้รู้วิธีการบริหารเงินที่ดีในการเทรดมากขึ้น
ใช่ ใช่เพราะว่า key เลยที่พี่แมวที่พี่แมวมาพี่แมวบอกว่าอยากมีความสุขในการเทรดแล้วก็ทำไมเราก็ถามว่าแล้วทำไมถึงมาเรียนอะไรเงี้ยแกบอกเห็นน้องมีความสุขจัง
อืม อืม เออ
เออเพราะว่าเพราะว่าพี่แมวก็อาจจะเรียนมาหลายที่เนาะที่พี่แมวที่พี่แมวแบ่งปันขออนุญาตนะครับพี่แมว
ใช่ใช่
<laughs> ที่พี่แมวพี่แมวแบ่งปันอะว่าเออเรียนมาหลายที่แต่ว่า
<laughs>
เขาก็ยังรู้สึกว่ามันมันเครียดใช่ไหมเออนั่นไงเหมือนที่พี่นัทบอกว่าใช่ใช่ตอนที่พี่เทรดก็รู้สึกเครียดใช่ไหม
มันยังไม่ตรงจุดอืม เนาะ นี่ใช
เออนั่นแห่ละพี่นัทคือแบบว่า เดี๋ยวมีแต่ความสุขตั้งแต่วันแรกที่เทรดเลยนะทีเนี้ย
ใช่ใช่
เออวิธีวิธีวิธีที่ผมเทรดอะคือแบบมีความสุขตั้งแต่วันแรกที่เทรดเลยไม่ได้ต้องรอให้มีสิ่งนั้นก่อนสิ่งนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปมีความสุขใช่ป่ะแต่แบบเทรดเทรดวิธีเนี้ยคือแบบว่าอิสระมาก
อืม อืม
มากๆอะคือแบบว่าวันหนึ่งอะ
อืม
ผมก็บอกพี่แมวไปเนาะบอกว่าอ่ะพี่แมวจะเลือกเทรดแบบไหนเออวัน
อืม
วันวันหนึ่งเทรดวันหนึ่ง อย่างดูแท่งเทียนใช่ไหมชั่วโมงละครั้งอะ ชั่วโมงละหนึ่งนาทีอะวันหนึ่งดูสักยี่สิบนาทีก็ได้จะดูชั่วโมงละครั้งใช่ป่ะแต่ถ้าเวอร์ชั่นที่เราที่เราเทรดตอนนี้สี่ชั่วโมงทีหนึ่ง
อืม ใช่
เท่ากับว่าวันหนึ่งเราดูแท่งเทียนประมาณห้าถึงสิบนาทีแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วสี่ชั่วโมงจะบอกว่าเป็นรู้สึกว่าแท่งเทียนจะจะจะชัดเจน
เออ
ในการเข้าไม้มากที่สุดอันนี้ก็ในในในแบบของปิ่นนะสำหรับสำหรับปิ่นกับพีทนะ
ใช่ใช่ใช่ สำหรับวิธีที่ที่เราที่เราใช้เนาะ เออที่เราใช้
ณตอนเนี้ยก็คือสี่ชั่วโมงเป็นหลัก
อืม ใช่ที่เราใช้เนาะ
อืม
เออนั่นแหละก็แบบเออก็ดีใจเนาะแบบว่าพอแบบ พี่แมวมาเรียนแล้วพี่แมวบอกว่าโอ้โหแบบมันคือ
กระจ่างเข้าใจง่าย
ใช่คือเห็นเลยแบบว่าขนาดบอกว่า
แล้วก็ happy
ขนาดบอกว่าอ่ะพี่แมวกดกดใน demo ไปก่อนเนี่ยเนี่ยจังหวะมาแล้วกดกดใน
เออ
demo ไปนะ
เออ แล้ววันนี้มันเป็นวันธรรมดาที่ตลาดเขาเปิดอยู่แล้ว
เออ
ก็เลยแบบว่าให้ดูกราฟ เพราะว่าพี่เขามีมีพอร์ตจริงของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็เลยเปิดให้ดูแล้วก็บอกเนี่ย มีจังหวะเข้าได้นะพี่แมวลองกด ลองลองดูแกก็แบบเอออย่างเงี้ย พี่ควรจะไปในฝั่งแท่งแบบเนี้ยคือพี่เข้า buy แกก็ตอบมาด้วยความมั่นใจนะว่าเข้าทาง
อืม
buy อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แล้วแกก็ลองกดเข้าไปตอนแรกอ่ะ พีทก็บอกว่าพี่แมวก็ลองกดเลยถ้าถ้ารู้สึกว่า buy ชัวร์อะไรเงี้ยแต่ไปลอง
อืม
demo ก่อนก็ได้
เออลอง demo ก่อนยังไม่ต้องรีบ
เออ แต่พอพอสักพักระหว่างเรียนแกก็แบบ อุ๊ย ได้กำไรแล้ว ที พี แล้วยี่สิบเหรียญ
เออ
แล้วบอกเป็นไงครับ อันนี้อันนี้พอร์ต demo ใช่ไหมบอกไม่ค่ะพี่กดจริง พอร์ตจริงเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> คือได้ได้กำไรเลยระหว่างเรียนคือแบบโห
เออ นักเรียนเราทุกคนจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
สุดยอด
บอกให้ไปฝึก demo ก่อนส่วนใหญ่ก็ฝึก demo กันวันสองวัน <laughs> แล้วก็แล้วก็เทรดจริงกันเลย
เออเพราะว่าแบบว่าพอพอบอกว่าโอ้เทรดจริงคือเขาบอกว่าพี่แมวบอกว่าก็มั่นใจอะค่ะ ก็เลยกดเลยในพอร์ตจริง
อืม
เออ
ใช่ใช่ใช่เนาะ
เนี่ยแหละทุกคน
ใช่แล้วสิ่งสำคัญคือวิธีการมันก็วิธีการมันก็ส่วนหนึ่งเนาะเออแต่ส่วนที่สำคัญก็คือแบบว่าความรู้สึกของเราในการทำสิ่งสิ่งนั้นนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยเรามีความสุขที่จะทำสิ่งสิ่งนี้ไหมเราสามารถทำมันได้ทั้งชีวิตไหมซึ่งผมบอกเลยว่าวิธีเนี้ยทำได้ทั้งชีวิตมีความสุขทั้งชีวิตมีความสุขตั้งแต่วันแรกที่ได้เทรดเลยอะ
อืม ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่ ใช่
ที่ได้เรียนเลยอะเออพอเรียนเสร็จปุ๊บแบบ
จริงเรียนเสร็จปุ๊บเข้าใจปุ๊บก็คือคุณคุณ happy ได้เลยอ่ะ
เออคือแบบว่า ทำวิธีเนี้ยได้ทั้งชีวิตอะคือบอกอย่างนี้เลยว่าแบบเออแบบ
อืม
คือมันเป็นการที่เราตกผลึกมาเนาะ
อืม
เออแบบมันก็อัปเกรดขึ้นอัปเกรดขึ้นอัปเกรดขึ้นเนาะตอน่แรกๆก็ตอนแรกๆว่าดีแล้วตอนนี้ก็คือดีกว่าเดิมเออก็คือแบบโอ้โหขอบคุณตัวเองด้วยเนาะเราก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณแบบเออที่เราฟังความรู้สึกของตัวเองอะคือแบบเออผมก็เทรดตามความรู้สึกของผมว่าแบบโอเค
ใช เนอะ จริง ใช่ใช่ เนอะ
คีย์สำคัญน่ะคือเราอยากจะมีความสุขในการเทรดไปทั้งชีวิตเทรดที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ด้วยมือถือเครื่องเดียวฉะนั้น
อืม ใช่
ไม่ต้องทำอะไรให้มันเยอะฉะนั้นไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศอยู่ที่ไหน
เนอะ
จะเที่ยวอยู่จะอะไรอยู่ก็ต้องสามารถเทรดได้และต้องไม่เฝ้ากราฟไม่เฝ้าจอใช้ชีวิตได้อิสระด้วย
ถูกต้อง
ไม่ต้องมีโน้ตบุ๊กไม่ต้องมีทีวีไม่ต้องมีจอใหญ่มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็ต้องเทรดได้อะไรเงี้ย
อืม มีอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวพอเลย
ใช่ ทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนั้น
เนอะ
เออขนาดพี่แมวมาพี่แมวบอกโอ้โหเข้าใจเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์โอ้โหมีความสุขพี่แมวบอกเลยบอกพี่แมวบอกพี่แมวเดี๋ยวห้าโมงดูอีกทีนึงนะ
<laughs> เออ พี่แมวบอกได้เลยได้เลยโอ้โห
<laughs> เออห้าโมงดูนะครับว่าเป็นจังหวะยังไงเนาะ
สุดยอดเดี๋ยวจะเอาคลิปพี่แมวมา มาลงให้นะคะ เพราะว่าขออนุญาตพี่แมวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่พี่แมวบอก
ว่าขอแชร์อะไรเงี้ย
ลงได้เลยค่ะ
พี่แมวบอกลงได้เลยจ้า
น่ารักที่สุด เนาะเออเพราะว่าก็จะมีหลายๆคนแหละที่แบบเขาลง
เนอะ
private กับเราเนาะแต่ว่าก็ก็อาจจะไม่ได้ไม่สะดวก
ใช่แต่ไม่สะดวกที่จะให้อัด
ที่จะที่จะถ่ายไว้เพราะว่าอาจจะด้วยแบบหน้าที่การงานของแต่ละคนนะครับเนาะ
อืม อืมแต่ละคนไม่ไม่สะดวกออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเออก็
แต่พี่แมวอันนี้ก็คือ แกบอกลงได้เลยค่ะสะดวกค่ะ
ใช่แบบ
อัดได้เลยค่ะพร้อมพร้อมอะไรนะยินดีแชร์ค่ะอืมใช
ยินดีแบ่งปันเนาะ ใช่นะครับเนาะนั่นแหละนะถ้าพี่นัทแต่แบบ
่
ถ้าพี่นัทพี่นัทก็ลองฟังไลฟ์ดูก่อนนะที่ผมส่งให้เนาะเออนั่นแหละแล้วก็ฟังความรู้สึกตัวเองครับว่าความรู้สึกอยากเรียนไหมถ้าความรู้สึกข้างในถ้าเสียงข้างในบอกอยากเรียนก็ค่อยเรียนถ้าข้างในบอกว่าเอ้ยยังไม่อยากเรียนก็ไม่เป็นไรครับก็ยังไม่ต้องเรียนเนาะทุกคนก็เหมือนกันเนาะแบบว่ามาดูไลฟ์เราอ่ะก็ฟังความรู้สึกตัวเองก่อนฟังเสียงข้างในตัวเองก่อนว่าข้างในอยากเรียนไหม
เนอะ อืม ค่ะ อืม
ข้างในอยากรู้ไหมแค่นั้นเองถ้าอยากรู้ก็มาถ้าข้างในบอกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรครับแค่นั้นเองก็ฟังเสียงตัวเองเพราะว่าฟังเสียงตัวเองคือที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ถามพี่แมวใช่ป่ะพี่แมวบอกว่าเรียนมาหลายที่แล้วก็อาจจะมีเข้ากลุ่มกลุ่มหลายๆกลุ่มเนาะเออบางทีแบบว่า
อืม อืม
กดไปอ่ะกำไรนะแต่บางทีแบบเอ้ยกดอีกสิเอ้ยเข้าออเดอร์อีกสิเอ้ยตรงนี้สิแล้วข้างในแกบอกว่าแล้วเสียงข้างในอ่ะความรู้สึกข้างในพี่แมวก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะมันมันน่าจะยังไม่ต้องเข้าอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออซึ่งนั่นแหละเสียงข้างในทุกคนก็บอกอยู่แล้วว่าแบบควรจะทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรนะครับเนาะก็แค่แบบฟังความรู้สึกตัวเองฟังเสียงตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็เดินตามเสียงนั้นชีวิตเรามันก็ง่ายๆเนาะชีวิตเรามันแค่เดินตามเสียงตัวเองเดินความเดินตามความรู้สึกของตัวเองแค่นั้นเองเออ
อืม เออ อืม ค่ะ นะ อืม ใช่
นั่นแหละ
อันนี้ถ้าพี่นัทฟังฟังไลฟ์แล้วแบบว่าข้างในแบบว่าอุ๊ยตัดสินใจลงเรียนจริงๆอยากเรียนจริงๆแล้วแบบอยากไอ้นี่อีกทีจริงๆก็ค่อยทักมาลงเรียนอีกทีก็ได้ค่ะ
ใช่ หรือว่าใครที่สนใจก็ทักมาทักมาได้เนาะเออดูอย่างแบบอย่างอย่างปิ่นอะปิ่นก็เป็น
อืม เนาะ
Data หนึ่งเลยนะที่แบบว่า ไม่เคยไม่เคยคิดจะจะจะเทรด
ไม่เคยคิดจะเทรด
ใช่ แต่พอได้ลองเปิดใจอ่ะฟังฟังดูสิ
ก็แบบว่า
<laughs> กลายเป็นว่าเอ้าเทรดได้เฉย
ก็แบบว่าไหนในในเมื่อมีเธอเธอสอนวิธีที่ง่ายง่ายกว่าเดิมที่เคยที่เคยเห็นมาแล้วอ่ะเราก็เลยมี inspire ที่อยากจะลองเรียนรู้แล้วก็ลองทำดูซิถ้า ถ้าแบบว่าไม่ต้องวิเคราะห์อะไรอย่างที่เราเคยรับ Data มาว่าการเทรดต้องวิเคราะห์ความน่าจะเป็นนู่นนี่นั่นของตลาดของกราฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันไม่ต้องมีตรงนั้นแล้วอ่ะแค่ดูแท่งเทียน จริงๆว่าเป็นแบบไหนยังไงอย่างเงี้ย อ่ะก็ลองทำความเข้าใจดูก็ลองตั้งใจฟังลองตั้งใจเรียนเออเออปิ่นก็เข้าใจอ่ะ
อืม ใช่ อืมจริงๆมัน
เออแล้วก็แบบง่ายอ่ะทุกวันนี้ก็คือ เทรดเองได้
ใช่
ทำกำไรเองได้
ใช่แล้วผมแล้วแล้วอันนี้ง่ายๆเลยนะทุกคน อันนี้ง่ายๆเลยนะ เรื่องเทรดอ่ะมันง่ายมากนะเมื่อกี้ผมยิงคำถามไปถามพี่แมวอันหนึ่งว่า สิ่งที่เราเทรดอยู่อ่ะมันมีอนาคตไหม
อืม
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย key key เลยนะสิ่งที่เราเทรดอยู่อ่ะมันมีอนาคตไหมเราเทรดทองใช่ไหม
เทรดทองคำเนาะ
คำถามถามทุกคนที่มาดูนะ คิดว่าอีกห้าปีราคาทองคำขึ้นขึ้นไหมขึ้นหรือลง
อืม
ถ้าตอบได้ก็นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะทำ
นะ
แล้วผมก็ถามพี่แมวกลับไปว่า แล้วเราเทรดคู่เงินอะ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว หนึ่งดอลลาร์ต่อไทยบาทอะเท่าไหร่ แล้วมันเปลี่ยนแปลงไหมสามสิบปีที่ผ่านเนี่ยสามสิบปีที่แล้วกับตอนเนี้ย ค่าเงินหนึ่งดอลลาร์
อืม
ค่าเงินอ่ะหนึ่งดอลลาร์กับไทยบาทอ่ะ เปลี่ยนแปลงไหม
ก็ไม่ค่อยเนาะ
เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันมันง่ายมากทุกคน
เออ
get ป่ะ
เนอะ
พี่แมวถึงก็แบบว่าเออว่ะ อาถามทุกคนอ่ะคิดว่าอีกสิบปีข้างหน้า ราคาทองคำเป็นยังไง
เนอะ
แล้วสิ่งที่ควรจะ action คืออะไร ทุกคนไปตอบตัวเอง
อืม
<laughs> ผมไม่บอกทุกคนทุกคนเก่งอยู่แล้วเออแค่นั้นเอง
<laughs>
และไอสิ่งที่เราเออแค่นั้นเองถูกป่ะ
เออ
อืมแค่นั้นแหละ <laughs> พอผมบอกพี่แมวไปพี่แมวแบบ
<laughs>
get
พี่แมวกระจ่างเลยพี่แมวเก็ตเลย
เออแต่เราแค่ให้เราแค่ให้แนะแนวไปเนาะแบบว่าเออ
ใช่
ก็เอาเอาตาม inspire ว่าใครจะเทรดขึ้นเทรดลงอะไรเงี้ยเนาะ
เนอะ
เออใช่แค่นั้นเองอะไรเงี้ยนั่นแหละ
ใช่อันนี้ก็ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีง่ายๆนะจ๊ะก็
อืม
มาลงเรียนได้นะจ๊ะสอบถามเข้ามาได้นะคะมีทั้งออนไลน์แล้วก็
อืม
private นะคะ
ใช่อันนี้
ตอนนี้
แบ่งปันอีกนิดนึงครับก็คือแบบว่า โอ้โหอันนี้ในคอร์สเลยนะแต่แต่เอามาแบ่งปันให้ทุกคนแล้วกันเนาะแบบว่า
อืม
ผมได้ผมได้ไปฟังวิธีคิดของคนที่เขามีพอร์ตหมื่นล้านใช่ป่ะ
อืม
เออ แล้วแล้วก็มีพิธีกรและเขาแล้วคนที่มีพอร์ตหมื่นล้านอ่ะเขาก็ถามพิธีกรว่า ถ้าวันเนี้ยคุณลงทุนในในหุ้นได้อ่ะใช่ป่ะ
อืม
คุณ เอส แอล ได้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณจะยอม เอส แอล กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เออพิธีกรก็บอกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเป็นเงินเย็นแล้วก็ผมสามารถที่จะแบบว่า หาทุนเพิ่มเข้ามาได้ใช่ไหมยอมรับความเสี่ยงได้
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ
อืม
แต่คนที่มีพอร์ตหมื่นล้านอ่ะเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมทุกคนแบบผมฟังแล้วแบบเฮ้ยนี่ดิเออมันคือแบบ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เราก็เข้าใจเนาะแล้วเราก็ได้ไปแบ่งปันในคอร์สแบบว่า
ใช่
คนที่เขามีพอร์ตหมื่นล้านอ่ะเขาบอกว่าธุรกิจอันนั้นอ่ะ มีอนาคตไหม
อือหือ
ถ้ามีอนาคตอ่ะเขาก็ไม่ได้ เอส แอล นะ เพราะว่าเขารู้ว่าธุรกิจนั้นมีอนาคต
อืม
ราคาอาจจะแค่ย่อถูกป่ะ
ใช่
แต่ถ้าธุรกิจนั้นอ่ะไม่มีอนาคตเขาก็ออก
อืม
ไม่ต้องรอให้ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก
เออ
เขาก็ออกแล้วเพราะธุรกิจมันไม่มีอนาคตถูกไหม
นี่อันนี้คือคีย์สำคัญในการแบบว่า
เอออันนี้คือคีย์หรือว่าหรือว่า
ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ใช่ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้แล้วคีย์สำคัญเลยถ้าเขารู้ว่าธุรกิจอันนั้นไม่มีอนาคตอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่เข้าซื้อตั้งแต่แรก
อืม
ถูกไหม แล้วผมก็เลยตกผลึกว่าและไอสิ่งที่เราเทรดอยู่อ่ะ คือทองคำ
เออ
แล้วทุกคนก็ตอบตัวเองว่าอีกสิบปีมีอนาคตไหม
<laughs> ทองจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
แค่นั้นเอง
เนอะ
กระจ่างเลยอันนี้คือแบบโอ้ไหม่เออผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราแบบโอ้โห
ใช
เราเพิ่งเข้าใจไงนึกออกไหมในวันนั้นเรายังไม่เข้าใจว่าแบบว่า
เนอะ
สาย วี ไอ อ่ะเขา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 ลงทุนยังไงอะสาย วี ไอ เขามองเขามองว่าบริษัทนั้นเติบโตไหมมองว่าอะไรเติบโตไหมแต่พอเรามาฟังรอบเนี้ยเรารู้สึกว่าทรัพย์สินที่เราเทรดอ่ะมันมีอนาคตยังไงราคามันก็เติบโตถูกป่ะ
อืม อืม ใช่
ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะ action ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ว่าจะ action ไปทางไหนนะจ๊ะ
ว่าจะ action ไปทางไหนถูกไหมเหมือนอสังหาทุกคนรู้อยู่แล้วว่าซื้อวันนี้อีกสามสิบปีอสังหาขึ้นแน่นอน
อืม หรือถ้าใครอยากได้คำตอบก็มาลงเรียนได้นะจ๊ะ
ใช่ <laughs> เออนั่นแหละครับ
<laughs> มีทั้งออนไลน์นะคะออนไลน์ตอนนี้คอร์สออนไลน์อยู่ที่เท่าไหร่นะ
ราคาพิเศษในเดือนนี้ครับก็คือออนไลน์ได้เรียนทั้ง
อืม
Forex แล้วก็ปลดล็อกการเทรดเนาะ
อืม
ห้าพันเก้าร้อย บาท
ห้าพันเก้าร้อยบาทแล้วก็
ใช่ private
private สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพัน ใช่เฉพาะเฉพาะเดือนนี้เนาะเออ
สองหมื่นเก้าเฉพาะเดือนนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้วครับเนาะ
นี่ก็แนะนำนะคะถ้าใครแบบว่าอยากแบบว่าได้รับเต็มๆแล้วก็มาเจอตัวพลังงานพลังงานแบบ energy ดีๆแล้วก็แบบว่าสอบถามแบบจวดๆก็ private ได้เลย
ใช่แล้ว
สองพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ
สองหมื่น
เออพูดผิด Oh my god ไม่ใช่นะคะทุกคน private สอง สองหมื่นเก้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ สองหมื่นเก้าพัน <laughs> อะไรวะ
อะไร
สองหมื่นเก้าพันบาทนะจ๊ะถูกแล้วนะโอ้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ขนาดพี่แมวแบบว่ามาเรียนชั่วโมงสองชั่วโมงพี่แมวได้คำตอบทั้งหมดเลย
ขอ พี่แมวได้คำตอบทั้งหมดแล้วก็
ได้เงินด้วย
มีความสุขเลยและได้ได้กำไร
ได้กำไร ตอนเรียนด้วย
ระหว่างเรียนไปด้วยเลยนะคะทุกคน
เออเนาะ
นะคะทุกคนบอกอีกทีนะคะออนไลน์ ห้าพันเก้า
ใช่
private สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า ใช่ทุกอย่างทุกอย่างเริ่มใหม่ได้เสมอครับอยู่ที่เราเนาะอยู่ที่เราอ่ะมันมันจริงๆผมก็บอกพี่แมวไปนะบอกว่าจริงๆจริงๆการการที่เราเทรดแล้วไม่สำเร็จอ่ะมันไม่เป็นไรเลยเราอาจจะไปเรียนมาหลายที่ใช่ไหมมันก็เหมือนเราไปกินข้าวครับวันนี้เรากินข้าวร้านนี้แล้วมันไม่อร่อยมันไม่ได้ถูกกับรสชาติในในมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกจริตกับเรา
นะ จ้ะ เนอะ อืม ใช่ อืม
รสชาติไม่ได้ถูกปากเราเราก็แค่ไปกินร้านอื่นถ้าเรายังอยากกินสิ่งนั้นอยู่ใช่ไหมเออผมก็บอกพี่แมวบอกว่าเราแค่ไปกินข้าวอย่างสมมติว่าเราชอบกินข้าวไข่เจียวมากเฮ้ยแต่ไข่เจียวร้านนี้ไม่อร่อยเลยอะจืดแข็งอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่กินร้านนั้นต่อเราก็ไปหากินร้านใหม่ที่ที่นั่นแล้วพอเราเจอร้านที่อร่อยแล้วอะเราก็จะกินแต่ร้านนั้นแหละ
นะ อืม อืม
ถูกไหมเออการเทรดก็เหมือนกันโอเคเราอาจจะเรียนมาหลายที่ใช่ไหมแต่ว่าวิธีการของแต่ละคนน่ะวิธีการที่จะไปถึงความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันมีหลากหลายมากเราแค่รู้ตัวเองก่อนว่าเราชอบแบบไหนเราชอบแบบง่ายๆสบายๆมีความสุขในทุกๆวันหรือเราชอบเฝ้ากราฟเฝ้าจอหรือเราชอบเทรดข่าวหรือเราชอบนั่งนั่งเทรดทั้งวี่ทั้งวันเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราชอบอะไรเออแล้วเราถึงค่อยไปเลือกเรียนในสิ่งสิ่งนั้น
อืม อืม อืม
ถูกไหมเออเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราชอบแบบไหนเราอยากมีชีวิตแบบไหนเห็นภาพสุดท้ายไปเลยว่าอยากมีชีวิตแบบไหนหน้าตาแบบไหน แล้วเราค่อยไปเรียนกับคนคนนั้นนะครับ
อืม
เออ อันนี้คือสิ่งที่แบบ เออ ก็เหมือนผมอะผมเห็นหน้าตาชีวิตตัวเองว่า ฉันต้องเทรดที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้
อืม
ใช้มือถือเครื่องเดียว ไม่เฝ้ากราฟ ไม่เฝ้าจอ มีชีวิตอิสระ
อืม
และสิ่งที่ฉันต้องทำคืออะไร งั้นฉันต้องเทรดได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ เออมันก็เป็นแบบนั้นถูกป่ะ
ใช่
เออแล้วอย่างที่พี่แมวมาวันนี้พี่แมวบอกว่า
ใช่
คีย์แรกเลยที่พี่แมวบอกว่าอยากมีความสุข
อืม
พี่อยากมีความสุขในการเทรด เพราะทุกวันนี้พี่เทรดแล้วพี่เครียด
เออ
เออ แล้วพอได้มาเจอพี่แมวก็เลยบอกโอ้โหดีใจมากๆที่พี่ได้มา
ดีใจมากแล้วรู้สึกว่าพอได้รู้วิธี แล้วแบบกระกระจ่างแล้วก็รู้เขาเรียกอะไรนะ รู้รู้อย่างแน่ชัดว่า ฉันมีไกด์ในการแบบว่าเข้าไม้แล้วทำให้ฉันมั่นใจอ่ะ
ใช่
แกรู้สึกว่าแก
ใช่ใช่
happy มากแกบอกว่าโห มีความสุขในการเทรด
ใช่ใช่
ขึ้นขึ้นเยอะเลยอ่ะเอออันเนี้ย
อืมจริงจริงเหมือนแบบแกได้เออพี่พี่แมวได้รู้อะเนาะเออ
โอ้ทุกคน ทุกคนแนะนำเลยมาลงเรียนได้นะคะ คือแบบว่าแล้วคุณจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง vibration ของตัวเองจากในการเทรดได้เลยว่าคุณจะมีความสุขแล้วก็ happy ในการเทรดได้ทุกวันเลยอะ
ใช่แล้วเนาะ
อืม
วันนี้ก็สั้นๆเนาะ
เนอะ
ใช่แล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูตอนนี้นะขอบคุณพี่นัทนะครับขอบคุณทุกๆคนด้วยเนาะที่ดูตอ่นนี้แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับคิดสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองเทรดได้แบบจวดๆเงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเนาะ
เย่ขอบคุณนะคะ เย เย่ เนอะ
ร่ำรวยมั่งคั่งไพศาลไร้ที่สิ้นสุดเนาะ
ใช่ เย่เย่เย่แล้วก็ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปพี่แมว มาแชร์ Data Private แล้วก็ จวดๆให้ดูกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ
ได้เลย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ